ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับสโมสรเชียงรายซิตี้เจ้าบ้านมายุเสื้อสีแดงกางเกงสีแดงถุงเท้าสีแดงครับต้อนรับการมาเยือนของสโมสรวัดโบสถ์ซิตี้มายุเสื้อสีกรมกางเกงสีกรมถุงเท้าสีกรมครับ
สัปดาห์สุดท้ายครับหรือว่าจะจบก่อนพวกครับ ทางด้านของ ผู้ตัดสินครับเป่าเริ่มเกมครับ สี่สิบห้านาทีแรกครับ ลูกนี้เปิดมาเสาแรกเปลี่ยนทางโอ้โหจังหวะเปลี่ยนทางจังหวะนี้ครับทางด้านของปฏิวัติสัญจรเลิศ ขวาของณัฐวัฒน์เปิดโค้งมากดดันใส่อนิรุทธครับ เข้ามือทางของอนิรุทธ จังหวะรองทักทายอนิรุทธนายนาเนี่ยมันไม่ติดเท้า เก็บได้ที่ณัฐพงษ์ณัฐพงษ์แทงให้สุริพัฒน์แทนโสภามาแล้วสุริพัฒน์ได้ยิงด้วยซ้ายยังติดเซฟ จังหวะยิงของสุริพัฒน์แทนโสภาขวาของสมเกียรติจะได้เปิดมาเสาแรกอยู่นี้ยังติด แนวรับของเชียงรายมิกิยัดมาก็ยังติดทางด้านของชัยหานชัยหานยังไม่ออกจังหวะนี้ใช้ความขยันตัดเข้ามาด้านในที่นันทวัฒน์สายมีลูกนี้พามาแล้วที่ สุริพัฒน์ได้ยิงด้วยซ้ายอีกทียังติดเซฟจังหวะสองมิกิเคลียร์เก็บที่สุริพัฒน์ขวาแตะมาที่นันทวัฒน์แทนโสภายิงยังติดเซฟโอ้โห สองเซฟของอนิรุทธนายนาฮะ โอ้โหไปสามแล้วครับครึ่งแรกสามเซฟครับ ปฏิกิริยาเนี่ยยังเซฟไปได้ครับสามเซฟแล้วครึ่งแรกครับ โอ้โห งานชุกกันตอนนี้ครับอนิรุทธนายนา โอ้ดูจังหวะให้ของสุริพัฒน์นันทวัฒน์เนี่ยแปรเน้นทางเลยฮะ เนี่ย สมเกียรติวางข้ามฟากมาข้ามมาที่วีรพัฒน์มีกำไรพาแตะมาแล้วขวามีลาเฟลลาเฟลสับมาหนึ่งทีขวาลาเฟลได้ยิงอยู่นี้ยังติดเซฟ โอกาสจบครั้งแรกครับในของวัดโบสถ์ซิตี้ครับ เปิดยัดเข้ามายังติดทางของณัฐสิทธิ์จะเบิ้ลขึ้นมาด้านบนเนี่ยมีลาเฟลคนเดียวพาหนีปฏิวัติแล้วลาเฟลมงทำทางมาลูกนี้ลาเฟลมีบาบกิจลูกนี้โอ้โห จังหวะยิงเนี่ยยังติดเรื่องของเชียงราย ผลมาตั้งกันที่นิดเลยฮะ ผู้ตัดสินก็เป่าโมรากันขันครับในครึ่งแรกครับ เชียงรายซิตี้ครับยังคงเสมอกับวัดบอซิตี้อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ แม่โจ้กับ นาริศเบิ้ลขึ้นมา เบิ้ลยาวขึ้นมามงตั้งมาก่อนครับนะของพระดอน สุริพัฒน์เนี่ยยัดเข้ามาด้านในคือพระดอนเนี่ยเบิ้ลขึ้นมา บอลเนี่ยติดนริศรัตพลฝากใกล้ๆที่ราเชนบอลเข้ามาในเชิดศักดิ์โดนแตะหนีมาครับโดนแตะหนีมาโดยชัชวานพาขึ้นมาชัชวานให้มาที่สุริพัฒน์ด้านในมีอยู่สองสุริพัฒน์ยัดเข้ามาชันแลบจังหวะนี้เป็นประตู จังหวะฮาเมดเดลาโซบ้าครับสกัดเข้าประตูตัวเองครับเป็นโอนโกลครับ นาทีที่สี่สิบหกครับเชียงรายซิตี้ครับ ขึ้นนำแล้วครับ ดูจังหวะสกัดของฮาเมดเนี่ย เป็นโอนโกของฮาเมดบอลมันเด้งพอดีฮะ แล้วสกัดจังหวะนี้ เชียงรายซิตี้ครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ย เก็บที่วีรพัฒน์ ให้มาที่สมเกียรติงามพร้อม สมเกียรติดึงเข้าขวาได้เปิดมาเสาสองราเชนได้ยิงจังหวะนี้ยังติดพระดอนเนี่ย จังหวะได้ยิงของพระดอนนะ ขออภัยยิงของราเชนโดนพระดอนนะ ให้สัญญาณครับวีรพัฒน์มีกำไรขวาโค้งมาได้มงในวันนี้ไปโดนทางด้านของเดโชชัยออกไป ซ้ายของราเชนดีดมาให้กับมิกิฝาก ราเชนซ้ายได้ยิงในวันนี้บอลเนี่ยหลุดออกไปจังหวะยิงด้วยซ้ายของราเชนกุลคง เปิดโค้งมาวันนี้บอลตกมาราเชนเก็บได้ที่รัตพลนะ รัตพลพามาริมเส้น ซ้ายรัตพลเปิดโค้งมาเสาสองราฟาเอลได้มงเต็มหัวเลย ประตูที่แปดของเจ้าตัวนะของราฟาเอล โอ้ต้องชมรัตพลเนี่ย นาทีที่ห้าสิบห้าครับ เนี่ยท่าดีใจฮะ ดูจังหวะรัตพลเนี่ย
สโมสรฟุตบอลวัดโบสถ์
สายเปิดมาเนี่ยแล้วข้ามหัวมาราฟาเอลขึ้นคนเดียวเลยฮะ
หมายเลขเจ็ดนะครับราฟาเอล
ขึ้นเทคจังหวะนี้เนี่ยเป็นประตู ตีเสมอกันของทีมเยือนครับ ประตูที่ แปดของเจ้าตัวครับ ทางด้านของราเฟล เดโชชัยยัดมาจังหวะนี้ทางด้านขวาลงมาใหม่ครับเลวัตเลวัตแตะเข้ามาสวยเลวัตยัดซ้ายมาสุริพัฒน์แทนโสภาได้ยิงโอ้โห เป็นเซฟที่สี่หนอหนอแล้ว สองเซฟที่เซฟลูกของสุริพัฒน์ไปครับอนิรุทธ วางขึ้นมาลูกนี้แหมติดศีรษะของเชิดศักดิ์ ราเชนวางขึ้นมาด้านบนเลยให้ใช้ความเร็วของราเฟลดวลกับบัพกิจจังหวะนี้ยังมงได้ครับบัพกิจราเฟลให้มาที่ทาเคชิมิกิซ้ายได้ยัดมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห มันตุงครับแต่ไปตุงไวนิ้วฮะ โอ้จังหวะยิงด้วยซ้ายของทาเคชิมิกิ ดูจังหวะให้มาของราเฟลแล้วมิกิจะต้องรอเข้าซ้ายข้างถนัดเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยยัดมาเนี่ยผ่านทางด้านของรัชพลแล้วเนี่ย ลาเฟลซอยมาแล้วซอยของลาเฟลได้ยิงลูกนี้ยังตรงตัวรัชพล ขวาไว้ได้เรื่องของรัชพลเนี่ย ตรงนี้แหมดีโด่งนิดนึงฮะ สมเกียรติตักมาให้กับราเชลูกนี้ซ้ายให้มาได้โมงโอ้โห และเป็นจังหวะแฮนด์บอลของ ลาเฟล เล่นเร็วเล่นเร็วแล้วสุริพัฒน์แทนโสภาฝากฝากที่เลวัตมามีรัชพลเนี่ยมาประคองกันหนึ่งยกมาด้านในเก็บสวยสุริพัฒน์ได้ยิงขวาโอ้โห สวยงามจริงๆนะจังหวะยิงของสุริพัฒน์แทนโสภา โอ้โห ยิงขวาจังหวะนี้เสียบคาเลยฮะ ที่เลวัตตักมาสวยครับ
สโมสรฟุตบอลเชียงรายซิตี้ครับทำประตูโดยการทำประตูของหมายเลขสิบ
สุริพัฒน์เก็บจังหวะนี้ ตกหนึ่งทียิงขวา เสียบคาเลย
พิพัฒน์แทนโซภา
ประตูที่สี่ของเจ้าตัวครับ เอาแล้วครับเชียงรายซิตี้กำลังจะมีชัยชนะนัดที่สองครับ และเป็นสองนัดที่ชนะวัดโบสถ์ซิตี้ครับสี่ต่อสี่พาขึ้นมาสี่ต่อสี่ของตินตินพามาแล้วห้าสามแล้วตอนนี้สุริพัฒน์ด้านในมีพาราดอนตัดมาลูกนี้พาราดอนเก็บบอลซ้ายได้ยิงลูกนี้เน้นทิศทางโอ้โห ไม่เป็นประตูของพาราดอนนะ เล่นเร็วครับเรื่องของวัดโบสถ์ซิตี้ น่าจะช่วงท้ายแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเลยครับสองชัยชนะของเชียงรายซิตี้ครับเป็นชัยชนะที่เหนือวัดโบสถ์ซิตี้ทั้ง สองชัยชนะครับ